สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Joy Kinder Joy และรายการ Movie Recap วันนี้เราจะมา recap หนังแอคชั่นสุดมันสุดลุ้นระทึกในปี 2004 ที่มีชื่อเรื่องว่า Cellular และต้องบอกก่อนเลยว่าท้ายคลิปของเราเนี่ยจะมีการสปอยหนังด้วย แต่ถ้าเกิดใครยังไม่อยากรู้สปอยของหนังเรื่องนี้เนี่ย ก็ต้องติดตามรับฟังรีวิวกันก่อน หนังเรื่อง Cellular เข้าฉายในปี 2004 ผู้กำกับคือเดวิด อาร์ เอลลิส แล้วก็มีนักแสดงชื่อดังหลายคนเข้าร่วมแสดงด้วยอาทิเช่น คริส อีแวน คิม บาซิงเกอร์ แล้วก็เจสัน สเตแธมค่ะ เรื่องย่อของหนังมันก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนแปลกหน้าเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็จับตัวเธอไปโดยที่เธอก็ไม่รู้ว่าเธอทำอะไรผิด แล้วทีเนี้ยชายแปลกหน้าคนนี้ก็ทุบโทรศัพท์ที่อยู่ในห้องของเธอเพื่อกันที่เธอจะติดต่อกับคนอื่น แต่ทีนี้ไอ้โทรศัพท์นั้นน่ะมันยังพอที่จะใช้ได้ ประกอบกับผู้หญิงคนนี้มีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง เธอก็เลยพยายามจะเอาสายนู้นสายนี้มาเชื่อมกันว่าให้มันต่อสัญญาณกันได้ แล้วเธอก็ต่อสัญญาณกันได้ไปติดกับผู้ชายคนหนึ่งนั่นก็คือคริสอีแวน คริสอีแวนเนี่ยก็เลยรับโทรศัพท์แล้วก็เฮ้ยเธอเป็นใคร แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าฉันน่ะกำลังโดนใครก็ไม่รู้จับตัวฉันไว้ให้มาช่วยหน่อย ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะช่วยเธอไหมคะ ใครก็ไม่รู้โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าฉันโดนจับตัว จะเชื่อถือได้หรือเปล่า ก็ต้องไปติดตามดูในหนัง ซึ่งตัวหนังเนี่ยก็เป็นหนังแนวแอคชั่นสุดมันแต่ไม่ได้ถึงกับว่าบู๊มากยิงกันเลือดสาดอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่ โอเคแหละหนังถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ดูจากตัวอย่างก็พอจะเดาได้ว่าตัวคริสอีแวนเนี่ยก็ตัดสินใจช่วยเธอ ทีเนี้ยมันก็จะพาไปเจอเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละเหตุการณ์ที่พาไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าสนุกแล้วก็เอาใจช่วยทุกเหตุการณ์ว่าคริสอีแวนเนี่ยจะช่วยตัวนางเอกของเราได้หรือเปล่า ข้อดีของหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มเรื่องเร็วมากๆ แค่ประมาณ 3 นาทีเนี่ยหนังก็เริ่มเล่าเรื่องไปเรื่อยๆแล้ว ทีเนี้ยพอมันเล่าเรื่องเร็วอ่ะ อีกทั้งมันยังดำเนินเรื่องเร็วอีก แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ใส่รายละเอียดเลยนะ มันยังมีรายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันใส่มาในตอนแรกเนี่ย ถ้าเราสังเกตเห็นหรือใส่ใจมันสักนิดนึงก็จะรู้ว่ามันส่งผลมาถึงตอนท้ายของหนังด้วยว่ามันอ๋อมันเป็นเรื่องเดียวกันนะ นั่นก็คือข้อดีของหนังคือมันสนุกดำเนินเรื่องเร็ว คือทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy และสนุกกับเรื่องนี้ได้เลย คือดูเอามันเลยก็ว่าได้ แต่ทีนี้เราพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้ไปแล้ว ก็ต้องมาพูดถึงข้อเสียของหนังกันบ้าง ข้อเสียของหนังเรื่องนี้เรามองว่ามันเป็นหนังที่ทำมากึ่งกลางมากๆ คือไม่ได้มีฉากแอคชั่นที่โดดเด่นบู๊ระห่ำ หรือว่าในส่วนของเส้นเรื่องที่มันจับตัวผู้หญิงมาเนี่ย ก็ไม่ได้บีบคั้นเราจนเราอยากจะเอาใจช่วยมากขนาดนั้น แต่มันก็เราก็อยากเอาใจช่วยมันนะ เพราะว่าสิ่งที่มันทำกับตัวละครเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันอาจจะไม่ได้กดดันขนาดนั้น อาจจะด้วย ความที่หนังมันก็ทำมากลมกล่อมในแบบของมัน แต่ถ้าสำหรับเราเนี่ยเรามองว่ามันก็ยังไม่ได้สุดสักทาง แต่ถ้าบอกว่าดูแล้วสนุกไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าสนุกแน่นอน โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีแล้วก็ดูเอามันได้ แต่อาจจะไม่ได้โป้งป้างตูมตามหรือว่ากดดันบีบเราขนาดนั้น แต่ก็ยังเป็นหนังที่ดี เพราะฉะนั้น ส่วนตัวแล้วก็ให้คะแนนอยู่ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนค่ะ ถือว่าเป็นหนังที่ดีเลยทีเดียว ทีนี้เรารีวิวแล้วก็ให้คะแนนกันไปแล้ว มีบางคนที่อยากจะรู้สปอยบ้างแล้วแหละ เพื่อเรียกน้ำย่อยให้อยากไปดูต่อมากขึ้น เราทำสปอยมาครึ่งเรื่อง ถ้าใครอยากฟังสปอยแล้วเนี่ย ไปตามดู ตัวหนังจะพาเราไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าซาร่า มีอาชีพเป็นครูสอนชีววิทยา หลังจากที่เธอเนี่ยส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้ว ทันใดนั้นเองก็มีใครก็ไม่รู้เนี่ยบุกเข้ามาในบ้านเธอแล้วก็จับตัวเธอไป เธอเนี่ยก็งงมากว่าเธอไปทำอะไรผิดมา เธอไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย แล้วมันก็พาพวกเธอมาขังในห้องห้องหนึ่ง แล้วชายคนหนึ่งก็เอาค้อนมาทุบโทรศัพท์ที่อยู่ในห้องเธอ เพราะว่ากลัวว่าเธอเนี่ยจะติดต่อหาคนมาช่วย แต่ทันใดนั้นเอง เธอเนี่ยก็สังเกตว่าโทรศัพท์นั้นน่ะมันยังไม่พังซะทีเดียว ด้วยความที่เธอก็พอจะมีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง เธอก็เลย ซ่อมโทรศัพท์แล้วหวังที่ว่ามันพอจะต่อสัญญาณไปหาใครสักคนได้ ซึ่งมันก็ใช้ได้จริงๆ โดยสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันก็ไปลิงก์อยู่กับมือถือของคริสอีแวนที่แสดงเป็นไรอัน ซาร่าเนี่ยก็บอกว่าเธอถูกจับตัวมาโดยที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรเลย ไรอันได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกว่าโอ้นี่มันเรื่องหลอกกันหรือเปล่า แต่พอฟังไปฟังมา ได้ข้อมูลเยอะเข้า เขาก็เชื่อแล้วก็โอเคเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาโทรศัพท์ให้ตำรวจคุยนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่สถานีตำรวจมีตำรวจหนวดคนหนึ่งเนี่ยกำลังดูข่าวเกี่ยวกับมาเฟียยิงกันอยู่ พอไรอันมาถึงไรอันก็รีบเอาโทรศัพท์ให้ตำรวจคนนั้น ตำรวจคนนั้นได้ฟังก็จดรายละเอียดเกี่ยวกับซาร่าไว้ แต่ทันใดนั้นเองความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากในโรงพักเนี่ยมีผู้ต้องหาเนี่ยตีกัน ตำรวจคนนั้นก็เลยบอกว่าให้ไรอันน่ะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปติดต่อคนอื่นก่อน พอไรอันขึ้นไปเนี่ยก็ไม่เจอใครเลยเพราะทุกคนเนี่ยก็กำลังยุ่งกันหมด แล้วไรอันก็ได้ยินว่าคนที่จับตัวของซาร่าไปเนี่ยจะพยายามไปจับตัวลูกของซาร่ามาอีก ทีนี้ไรอันก็เลยโอเคเดี๋ยวฉันจะไปตามหาลูกเธอที่โรงเรียน แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วไรอันเนี่ยมาช้าไป ทำให้ลูกของซาร่าเนี่ยก็โดนจับตัวมาด้วย เขาก็เลยต้องขอรถยามที่นั่นเนี่ยขับตามมา แต่มันก็เกิดเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นก็คือแบตมือถือของเขาเนี่ยมันจะหมด เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เขาไม่มีที่ชาร์จอยู่กับตัวด้วย เขาเห็นช็อปหนึ่งเขาก็เลย เดินเข้าไปในช็อปแล้วพยายามจะหาที่ชาร์จ แต่คิวมันก็ยาวมาก เขาเลยหมดสิ้นหนทางเลยไปหยิบปืนในเก๊ะของเขา แล้วก็มาปล้นร้านแล้วบอกว่า ขอที่ชาร์จหน่อย จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ตำรวจหนวดคนนั้นเนี่ยรู้ว่า ไม่มีคนรับเรื่องของไรอันเอาไว้ เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันจะต้องจัดการเรื่องนี้เองสินะ เขาก็เลยหาข้อมูลเกี่ยวกับซาร่าแล้วก็ ไปตามหาเธอ ทางด้านซาร่าที่เห็นลูกของเธอที่โดนพวกมันจับมาเนี่ยก็หมดสิ้นหนทาง พวกมันบังคับให้เธอบอกที่อยู่ของสามีเธอ เธอก็ต้องจำยอมบอกไปว่าอยู่ที่สนามบิน หลังจากที่ผู้นี้เนี่ยได้ขับรถของเธอออกไปตามหาสามีของซาร่าแล้ว ซาร่าก็เลยบอกไรอันว่าให้ตามพวกมันไป พวกมันจะไปที่สนามบิน สามีของเธอเนี่ยใส่ยีนสีน้ำเงินแล้วก็แจ็คเก็ตทีมบาสทีมลีเกอร์ หลังจากที่ไปถึงสนามบินแล้วเนี่ยอีธานก็เอาปืนของเขาเนี่ย แอบใส่ไว้ในถาดสแกนของพวก โจรพวกนั้น แล้วก็พบว่าพวกนั้นน่ะมีตราตำรวจ พวกเขาเป็นตำรวจแล้วเรื่องบ้านี้มันเกิดอะไรกันขึ้น ก็ต้องติดตามชมในหนังต่อไปว่า นี่มันเรื่องอะไรกันแล้วสรุปใครดีใครร้าย ปมเรื่องจะใหญ่แค่ไหน ก็ต้องไปติดตามชมในเรื่องนี้ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าในเรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ tie-in ของเนี่ยหนักมาก พูดตรงๆก็คือโทรศัพท์โนเกียเนี่ยต้องบอกว่าเราเห็นทุกฉากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ขายของอย่างเห็นได้ชัด แบบโอ้มันจะขายกันขนาดนี้เลยเหรอ แต่ก็โดยรวมก็โอเคยังเป็นหนังที่สนุกมากๆอยู่ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ตอนนี้ก็คงขอจบไปเพียงเท่านี้ ก็ฝากแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันแชร์ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ Joy Kinder Joy สวัสดีค่ะ